สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบสอง หกสี่ ให้นะคะ มาดูผลที่ออกนะคะ มาดูสูตรนี้เป็นงวดที่ แปด สูตรนี้เข้า แปด งวดติดแล้วค่ะ มาดูงวดแรกก่อนนะคะ งวดแรกแอดฟันฟันลูด ฟันลูดหนึ่งนะคะ ฟันลูดหนึ่งออกสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ล่างค่ะ เข้าหนึ่งสี่ตรงๆนะคะ มาดูงวดสองฟันห้าเข้าสามห้าห้าหกสามเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะหกสามห้าห้าบนค่ะ มาดูต่อไปค่ะ ฟันหนึ่งออกหกหนึ่งหกศูนย์หก หนึ่งหกบนศูนย์หกล่างนะคะ เข้าติดบนล่างสองงวดติดนะคะ มาดูงวดถัดไป ฟันศูนย์กับเจ็ดมาฝูดมาศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ศูนย์สองเก้าเข้าศูนย์ศูนย์นะคะ บนนะคะ มาดูงวดถัดไปค่ะ ฟันสอง สองไม่มานะคะ แต่เข้าเลขคู่ค่ะหกเก้านะคะสี่หกเก้าตรงๆนะคะ มาดูงวดถัดไปค่ะ ฟันแปดออกแปดเก้าห้าแปดแปดล่างค่ะ มาบนล่างค่ะเก้าห้าแปดแปดล่างค่ะ งวดต่อไปฟันสองนะคะ ออกสองเจ็ดแปดเก้าสองล่าง เข้าฟันลูดสองวิ่งสองนะคะ ตัวเน้นตัวฟันของแอดสองเจ็ดนะคะ มันมาอยู่หลักสิบหลักร้อยค่ะ สองเจ็ดแปดนะคะ มาดูงวดที่ออกไปวันที่สิบห้านี่ค่ะ ฟันสี่ลูดสี่ปังปังค่ะมาสี่จริงๆค่ะ ผ่านนะคะสี่นะคะ สี่เราผ่านนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูกันค่ะ ผลที่ออกออกสี่ สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ดนะคะ สี่เก้าเจ็ด ข้างล่างห้า สี่นะคะ ห้าสี่ผ่านนะคะ แปดงวดติดผ่านนะคะ มาดูต่อเลยค่ะ งวดวันที่ งวดต่อไปงวดวันที่สิบเจ็ด งวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ งวดวันที่สิบเจ็ด สูตรหวยลาวพัฒนางวดที่เก้านะคะ ติดตามค่ะ ติดตามต่อได้ค่ะ งวดวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบสอง หกสี่ วิ่งลูดศูนย์กับสามนะคะ วิ่งลูดศูนย์กับสาม แอดลงให้เก้าคู่เหมือนเดิมนะคะ มาดูค่ะ คู่แรกของเรา ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ เก้าแปด เก้าสาม เก้าศูนย์ สามแปด สามสาม สามศูนย์นะคะ เก้าคู่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เก้าคู่นะคะ มาติดตาม ติดตามรับชมรอผลกันเลยค่ะว่าวันที่สิบเจ็ดของเราเนี่ย สูตรเนี้ยจะผ่านได้งวดที่เก้าผ่านไหมนะคะ มารอรับชมรอดูผลกันเลยค่ะ รอผลกันเลยค่ะ ถ้าชอบ ถ้าชอบ ถ้าอยากติดตามแอดช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่อง YouTube ให้แอดด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เฮงเฮงปังปังต่อค่ะ งวดที่เก้านะคะ ปังปังค่ะ